สมุนไพรตัวช่วยลดบวมช้ำนะคะ ต้องหยุนหนานไป๋เหยาและใบบัวบกตัวเด็ดของเราเลยค่ะ มีแพลนทำสวยทำศัลย์ต้องห้ามพลาดกันเลยนะคะ ซึ่งที่เห็นในภาพนี้นะคะ จะเป็นชุดไอนะคะ ที่ช่วยลดอาการบวมเขียวช้ำจากการทำศัลยกรรมโดยตรงเลยนะคะ แค่ชุดนี้นะคะ ชุดเดียวจบครอบคลุมทั้งก่อนการทำศัลยกรรม และหลังทำศัลยกรรมเลยนะคะ แพลนทำสวยทำศัลย์นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศัลยกรรมจมูก ปาก ตา คาง ร้อยไหม ฉีดฟิลเลอร์ต่างๆนะคะ ทำหน้าอก ทำหน้าผากนะคะ หรือจะเป็นศัลยกรรมแปลงเพศนะคะ ให้ลองเอาเจ้าตัวนี้ไปลองทานกันเลยนะคะ มีแพลนทำสวยทำศัลย์นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ชุดนี้รับรองว่าสวยเร็ว หายไว เห็นผลเร็ว เห็นผลจริง แน่นอนค่ะ และยังไม่พอเท่านี้นะคะ หรือจะเป็นเคสที่มีอาการหกล้มฟกช้ำมานะคะ หรือผ่าตัดอื่นๆ ก็สามารถทานได้เช่นเดียวกันนะคะ พิกัดของน้องอยู่ที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือกันเลยค่ะ
สนใจสั่งซื้อนะคะ ทัก LINE @surgerycare หรือโทรสอบถามได้ที่ 097-447-5573 ได้เลยนะคะ